ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ทางด้านการงาน ในช่วงนี้จะมีแต่คนวางใจให้คุณทำแต่งานสำคัญ แต่ต้องระวังว่า งานจะชนกันค่อนข้างเยอะ ทำให้มีโอกาสดีๆ หลุดลอยออกไปได้ง่าย นอกจากนี้อาจมีงานที่ยากหรือคนอื่นทำไม่ได้เข้ามาให้คุณทำ ซึ่งนั่นจะเป็นงานที่สร้างความกดดันให้คุณแบบสุดๆ ทางด้านการเงิน ปักนี้คุณอาจยังต้องหมุนเงินอยู่ แต่สภาพคล่องทางการเงินของคุณจะดีขึ้นมากๆ ซึ่งในช่วงนี้คุณอาจเริ่มคิดถึงการจ่ายเงินก้อนเพื่อปลดหนี้ได้ ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้คุณอาจมีคนเข้ามาสนใจหลายคน เป็นช่วงที่เนื้อหอม แต่คุณยังไม่รู้สึกชอบใครเลย ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ต้องระวังทำความเข้าใจกันให้มากขึ้น เนื่องจากจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ทางด้านสุขภาพ ระวังพักผ่อนไม่เพียงพอ